สวัสดีครับพบกับผมปรีชาอีกเช่นเคยครับ วันนี้พาทุกท่านมาพบกับสุดยอดปั๊มสระว่ายน้ำที่สามารถปรับ speed ได้ ตั้งแต่ แปดร้อย รอบถึง สามพันสี่ร้อย รอบต่อนาทีนะครับ มาพร้อม Wi-Fi และก็การเชื่อมต่อแบบอัจฉริยะนะครับ มี Wi-Fi นะครับ สามารถ control ผ่านมือถือได้ รวมไปถึง option พิเศษก็คือ อาร์ เอส สี่แปดห้า นะครับ มีข้อดียังไง เดี๋ยวตามผมมาดูครับ ปั๊มตัวนี้คือ อี เอ็ม ยู เอส พี วี หนึ่งห้าศูนย์ ดับเบิลยู อาร์ ครับ สามารถประหยัดพลังงานได้ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับตัวปั๊ม Single Speed ครับ ปรับความเร็วรอบได้ สาม ระดับครับ ผ่านหน้าจอควบคุม รวมไปถึงการปรับความเร็วรอบผ่านตัว Wi-Fi ได้ control ผ่าน Wi-Fi ได้ ระบบเชื่อมต่ออัจฉริยะผ่าน Wi-Fi สามารถดูข้อมูลการทำงานผ่านสมาร์ทโฟนได้ รวมไปถึงมีพอร์ตตัว อาร์ เอส สี่แปดห้า มาให้ด้วยนะในชุดนี้ครับ สามารถใช้งานกับสระว่ายน้ำได้ทุกระบบครับ ตัวนี้คือข้อดีของ เอส พี วี หนึ่งห้าศูนย์ ดับเบิลยู อาร์ พอร์ต อาร์ เอส สี่แปดห้า ที่เห็นอยู่ขณะนี้นะครับ คือพอร์ตที่รองรับการใช้งานควบคุมระยะไกลครับ ผ่านสายเคเบิลนะครับ เหมาะสำหรับลูกค้าที่เป็นโรงแรมรีสอร์ทนะครับ ที่มีขนาดใหญ่นะครับ การควบคุมสระที่อยู่ไกลจากห้อง control นะครับ สามารถควบคุมผ่านตัวสาย อาร์ เอส สี่แปดห้า ได้นะครับ ถ้าเป็นสระว่ายน้ำบ้านธรรมดาที่ตัวเราเตอร์ไม่อยู่ห่างไกลจากตัวห้องเครื่อง ก็สามารถที่จะใช้ Wi-Fi แบบปกติธรรมดาได้ ปั๊มตัวนี้สามารถรองรับระบบ Wi-Fi ได้ครับ ปั๊มตัวนี้คุณภาพดีมากๆ แต่ราคาที่เปิดตัวมาค่อนข้างสูงครับ สำหรับคนที่ต้องการฟังก์ชันการใช้งานที่สะดวกสบายใช้ร่วมกับ Smart home นะครับ ก็เหมาะเลยครับ ไม่ถือว่าแพง แต่สำหรับใครที่ไม่มีระบบ Smart Home นะครับ ไม่ได้มีระบบการใช้ อาร์ เอส สี่แปดห้า แต่อยากได้ปั๊มตัวนี้ไปใช้ วันนี้ผมมี promotion มาฝากครับ promotion ตัวนี้นะครับ ปั๊มตัวนี้ลดให้เป็นพิเศษเลยนะครับ ปั๊มตัวนี้ราคาในเว็บไซต์ WinWinPool Shop นะครับ เอส เค ยู เอส พี วี หนึ่งห้าศูนย์ ขีด Wi-Fi นะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ สองหมื่นแป พันเก้าร้อยสิบเอ็ด บาทนะครับ ราคา Promotion วันนี้ครับ มีไว้ให้ในหน้าเว็บไซต์ที่อยู่ตำแหน่งข้างๆกันกับปั๊มตัวเดิมครับ แต่ว่าจะมีรหัส เอส เค ยู ที่ตามท้ายด้วย P ครับ เป็นตัว Promotion สินค้าตัว Promotion ตัวนี้สำหรับลูกค้าที่ดูคลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับ สนใจมีตัวเดียวเท่านั้น ราคาพิเศษนะครับ อยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาท หนึ่งหมื่นแปดพัน บาท จากราคาที่ขายปกติครับ สองหมื่นแปดพันเก้าร้อยสิบเอ็ด บาท ราคาพิเศษฟังอีกครั้งครับ สำหรับรหัสที่ลงท้ายด้วย P นะครับ เป็น Promotion มีตัวเดียวเท่านั้น ผู้โชคดีมีเพียงคนเดียว ใครเห็นก่อนรีบจองก่อนครับ คุณภาพดีๆแบบอย่างนี้ ปกติจะขายอยู่ สองหมื่นแปดพันเก้าร้อยสิบเอ็ด บาท วันนี้ครับ Promotion ตัวเดียวเท่านั้น ราคาลดเหลือ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทถ้วน รวมภาษีมูลค่าเพิ่มแล้วเรียบร้อยครับ เห็นก่อนรีบจองก่อนเลยครับ ถ้านะครับลูกค้าเปิดเข้าไปดูในหน้าเว็บไซต์ ไม่มีตัวสินค้าที่ขีดด้วย P แสดงว่าปั๊มตัว Promotion ตัวเดียวตัวนี้มีคนสั่งซื้อไปแล้ว วันนี้ผมพิชาจากลาทุกท่านไปก่อนพร้อมกับความรู้นะครับสำหรับปั๊มตัวนี้ที่น่าใช้มากเหลือเกินครับ พร้อมกันนั้นผู้โชคดีเพียงหนึ่งท่านเท่านั้นที่จะได้รับส่วนลดพิเศษในหน้าเว็บไซต์ที่ใส่รหัสตัว P Promotion ราคาลดพิเศษเหลือ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทครับ วันนี้จากลาไปก่อน สวัสดีครับ